เข่งโบง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็ชมย้อนหลังนะครับผม
ทำนะ
ช่วงเช้าก่อนที่เราจะไปใส่บาตรพระนุนะฮะแล้วก็
ติดนะ อย่าขี้เกียจเกลียดกันว่ากัน
เราก็จะต้องนะมาเตรียมนะกับข้าวเตรียมอาหารเองนะฮะ
ใส่ร้าย
พี่เสือวันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไข่ต้มนะฮะ
เหมือนจำเลยรักเห็นไหม
โต๊ะหรือเปล่า
แบ่งใส่ถุงถุงละ2 ฟองไปใส่บาตรนะครับ
จำได้ไหมเรื่องละครเรื่องจำเลยรัก นางเอกโดนพระเอกทำร้ายไปขังไว้ที่บ้านบ้านร้างในเกาะน่ะ
ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะใช้เวลาของท่านอย่างน้อย
ไปมา รัก
4-5 นาทีนะครับ
พระเอก
เตรียมข้าวของใส่บาตรแล้ว
ครับ
วันนี้ป้าไปด้วยนะครับผมนะ
เริ่มแล้วนะ
ป้าแถวบ้านก็เตรียมอาหารให้ป้าเรียบร้อยนะครับ
แล้ว รถใครอ่ะ
เสือ
เสือ
วันนี้เอารถพี่เสือไปนะฮะ เพราะว่าบ่าวบรรณาจะไปรับปุ๊นะครับ
ไม่คือกองหนึ่ง
รถพี่เสือก็จะมี นะป้าแตนกับ
ไปมา
ป้าไทยบ้านนะนั่งไปด้วยกัน3คนนะก็ รวมทั้งหมดก็5คนนะครับไปตักบาตรวันนี้นะครับ
บ้านใส่กับอะไร
เป็นวันที่5แล้วนะฮะที่พระนุบวชนะฮะ
นึ่งกัน
ส่วนพี่เสือก็เป็นการใส่บาตรนะครั้งที่ 2นะครับ
ไปบ้านได้นึ่งข้าวไหม อ๋อนึ่งอยู่
ตอนท้ายคลิปมีการผิงไฟด้วยนะครับ
เลย
ผิงไฟคลายหนาวก่อนตักบาตรนะฮะ
อ๋อ
เป็นชุด
จะเป็นชุดเสร็จแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
ข้าวสวย ใช่ไหม
จะเอาข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้ครบข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวก็ใส่แล้ว
เอาข้าวเหนียวใส่แล้ว ในกล่องโฟม ใช่ไหม
กล่องโฟมนี่กล่องโฟมหมดเลย เดี๋ยวล้างจานแป๊บนึง
เรายกกล่องโฟมนี่ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ หรือจะเอาอย่างนั้น
กลัวพาได้ฉันข้าวเย็น จริงๆเราใส่บาตรได้พาฉันเช้าแต่ว่ากลัวพาได้ฉันข้าวเย็น เราจะทำกล่องให้อยู่แล้วเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย เราจะหากล่องมาใส่ไอ้กล่องหยอด อะไรนะ
อ๋อ
กล่องหยอด คนล้างจานไง ใครกินข้าวไม่ล้างจานก็ต้อง
ยอด
กรอบกรอบ หยอดเอาไว้
กล่องติ๊บในครัว เออน่ารักดี
ถ้าใครกินแล้วล้างจานไม่ต้องหยอดก็ได้แต่ถ้ากินแล้วล้าง ให้ ไม่กลัวล้างก็จะทำกล่องหยอดเหรียญไว้ให้
ยอดใช่ไหม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นติ๊บ
มาเดี๋ยวจะทำให้ ป้าจะเอาเป็นข้าวเหนียวหรือเป็น
เตรียมเป็นชุดเหรอ
ป้าเป็นกระติบก็ได้ป้าไม่ยากหรอกเป็นกระติบ
เตรียมแล้วนี่ นะ ทำให้เรียบร้อยแล้วอันนี้กระติกนี่
พอจับข้าวอุ่นรู้ว่าคิดอะไรอยู่ กินข้าวโรยเกลือมาเลย
ป้า ก็อันนี้จะเป็น ป้า
พระมีสามรูปใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นกับข้าว
ของป้าที่บ้านเนี่ย ของป้าเป็นกระติบก็ได้ไม่ยากหรอกกระติบเล็กได้ไหม กระติบเล็กไม่ใช่หรือเปล่า
กระติกเล็กเป็นข้าวเย็นค่ะอันนี้ข้าวร้อน
เขาเย็นเหรอนี่ไม่เข้าใหม่โอเคโอเค
อันนี้ก็เป็นของชิดปากแปร
คิดจะไม่มาเลย
ที่ยังไม่มา
จะไป 6 โมงทันไหมเนี่ย
อันนี้ฮะ อันนี้ป้าจะใส่อะไรก็ได้กับข้าวเนี่ยนี่ก็เป็นของป้าหมดเนี่ยป้ามีสามองค์
ว่าที่ว่าจะไปซื้อข้างหน้าได้ป้ากับข้าวงั้นก็เลยมัน
ข้างหน้าก็มีข้างหน้า
ป้าแล้ว
นี่ก็ตะกร้าป้าเหมือนกันเลยเนี่ย ของเราได้แล้วเนี่ย
อุ่นมากเลยชอบจับกระติบข้าวมากกว่า
เพราะว่าเขาปุ๊บแล้วก็ใส่นี้ไว้ เรียบร้อย
รอป้ามา
ไป ยาม ขึ้นมาอีก2 องศานะอุ่น
อุ่นขึ้น2 องศา
ไม่ได้ทาปากนะ ไม่จะไป ก็รอเขารอ เราไปก่อนไหม
มันยังเช้าอยู่ไหมอ่ะ เช้าเกินเหรอ
มันยังเช้าชอบเลย
ยังเช้าเกินไป
รอที่วัดก่อน
เออไปรอที่วัดก็ได้เนี่ยแล้วก็ออกมา
รถคนละคันใช่ไหม
ใช่เราจะไปรับปุ๊
รถคนละคันเดี๋ยวเราไปรอก่อน
เอ้า ไปก่อนเลยเหรอ
ก็ไปรอที่วัดไง
อ๋อไอ้ที่ยังไม่มาใช่ไหมหรอมัน6
เหรอ
โมงแล้วนี่
ไม่ต้องออกไปพร้อมกันใช่ไหม
มีเบอร์ไหมป้ามีเบอร์ เออขึ้นเหรอ มาช้าถึงวัดแล้วธรรมดามาแล้วนะชิดอะ
หืม
ธรรมดาเขามาแล้ว
เหรอ
ก็มันลืมตื่นแล้ว
ไม่ใช่ว่าเห็นญาติไงเออ
มาไปหลายวันหลายวันแล้ววันนี้งดงาน
เออ
แต่เห็นพูดอยู่นะว่าจะไปรับปุ๊นะวันนี้
เจอ
อืม
เสือโทรบอกปุ๊
ให้เราไปสามคน
เออ
ตื่นแล้วบ้างมาเห่าแล้ว
เออ
แต่ยังมืดอยู่นะทุกคนยังมืดอยู่ ถ้าลมพัดมาก็เย็นอยู่
ไปสิเราจะไปใส่บาตรกันนี้ ป้าไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ถามว่าป้าตื่นเช้าป้าก็รอ
ให้โทรหาใครโทรหาปุ๊
เออ ปุ๊เตรียมตัว
เตรียมตัวแล้วเหรอ แล้วไง
มาแล้วไง
ยังไงมาแล้วโอ้เขาแน่นอนไปไป เดี๋ยวปิดไฟก่อน
เอามาเสียไป
FC เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
อากาศไม่เข้า เอาลูกเสืออากาศไม่เข้า
นู่นนะครับมาแล้วบ่าวบ้านนา
อ่าคิดไปรับกู้แล้ว
ตรงนี้เป็นตลาดเช้าบ้านสรศรีนะอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะฮะ นู่นนะมาจากนาวังปู่นะ แล้วก็นี่นะครับร้านค้านะครับ
ยังหวานเขา
ตรงนู้นก็จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านที่เวลามีงานมีกิจกรรมอะไรก็จะจัดตรงนู้นนะฮะ
ข้าวน่ะ
หนูก็ซื้อผลไม้กับขนม
ปลาทูกระย่างนะเด้อค่ะ
นี่ได้ย่างแบบนี้
ย่างให้สุกแล้วปลาทู
ย่างให้สุกแล้ว
ตรงนี้ก็
เดี๋ยวอ่านซื้อใส่บาทหรือซื้อ
ป้ามาใส่บาตร ด้วยนะครับ
เป็นไรจะไม่เล่นอร่อยไหม ย่าทอดเสื้อ เอาบักพริกมาใส่ในบ้าน
อุณหภูมิเช้านี้
ใส่พริกสดด้วย
10 องศานะครับ
หวานสามสิบ
เมื่อวาน8ก็อุ่นขึ้น 2
ข้าวอีสามลูกใช่ไหม
ภาพที่สองลูกครับผม
เอาอ่ะ
เล่นลูกหนึ่งครับ
สามไง
เอ้าผมกับว่าบัญชีได้ล่ะ
เท่าไหร่ค่ะ
ก็ได้ขายอยู่
น้ำหวานสามถุง
3 ถุงข้าวสารก็60
แตงโมบ่ซื้อเนาะ แตงโมบ่ซื้อเนาะ
อันบ่ทำบุญนะของมัน
เดี๋ยวบ่ทำบุญนักวะ
ทำบุญนักแล้ววะ ปันปันปัน ทำบุญหนักเลย
ถ้าจะถุงคือใส่ปัจจัยนะ
บอกให้ออกแห้งเฮ็ดใส่แล้ว
เจ้าก็จะมองข่อยไปในแง่ร้ายไหล ข่อยก็เล่นกล้องเราอยู่
บ่แม่นดอก
กันเห็นแต่เวลาเขาจะมาใส่บาตรจะถ่ายน้ำเงินน้ำซ่านก็มาใส่บาตรมานั่งอยู่กุฏิมาตั้งไฟฟิงถาพระมา
กินกาแฟพร้อมพุ่นเนี่ย
มิติใหม่การใส่บาตร
บ่แม่นธรรมดาแล้ว
โอ้เลย
สไตล์การใส่บาตรใส่หลักกาแฟเพิ่น
เอา
อืม นั่นเด้
ของเพิ่นนี่ ซื้อมาถวายพระแล้วนำมากินพร้อม
ปวดโพ่เนาะ เป็นตาหางตะมี่ตะหลับตะรวย
บ่ยอมขาดทุนเลย
เอา ค่าสารพันเขาสตางค์กันนะ ที่ต้องช็อต เตาค่าพริกไฟ น่า
อุ้ยมือก็เย็นปานอันนี้อร่อย
อาปุ๊นั่งด้วยสิ
ไอ้พูดแม่จะเห็นแบบ
ฮะ
ให้มาดูภาพ
เดี๋ยวก็จะวนให้อยู่
เดี๋ยวจะตั้งคนเดียวบุนั่น
นางมาดาม
ไปไอ้ปูมันเป็นตะหนามันอ้วน
ไป เขาจะเห็นนะให้เบิ่ง มาดามกับจักหนาวอยู่เนาะ
จับไฟกันยังได้ จับไฟกันยังได้
ปุ๊หนาวไหมปุ๊
เบยจับไฟได้
โชว์จับไฟเหรอ
จับหูหมอดู งาน ว่าตัว
ปุ๊โชว์จับไฟแล้ว
จับไฟจับได้เนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บแต่จับกาไม่ได้นะมันร้อน
มีเสือหาหยัง
จับกาเนี่ยเฝ้าจับหูแล้วแหละ ลูกเสือแล้วก็หาเผาวัด
ลูกเสือหาหยัง
คนเราหาจุดน้ำมันนั่นแหล้ว อ๋อก็
จุดไปจุดมาห้ามไฟไม่ได้ว่าสันมาล่ามบึบบับบึบบับ กุฏิพระเฮียเบิด
บ่มีลมหรอก
ดังเลย
ดังเลยบาน
เอามาเล่นมาอีก
โอ้ อันนั้นก็ เมื่อคืนไปละก็เห็นอยู่กับคนว่าหาม อันลุงกันมันเบาค่ะนะ บ่ยังหลายค่ะบ่ อ้าสิอ้อมโลกเป็นยังดอก มันเดี๋ยวพ่อกันหลายปีเลยก็จบตัว แกบ่ข้างบ้างว่ากันจะตั้งบาทเองว่า
เตี้ยเลยไหม
เขาบ่แง่ไม่มาหากัน ในจังหวะพอดีใส่ปูว่า เอาป้าจัดการมาเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวพอดีเขาถามเรื่องพญานาคก็เลยเดี๋ยวเบาอีกแล้ว แต่เขาบอกออกดอกเขาว่าเขาเลยออกแต่ลุง
โอ้ควันออก
เพราะว่าแค่แม่นั้น เขาสิแบบว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นน่ะ ยังกันนั่นเพราะว่าเขาจะพ่นสีดาคักว่า
ใส่ได้อยู่เนาะ
เอาไปลงข่าว เขา
อันนี้คือ
ข้างพระ
เสื้อว่ะ
เสื้อแขนยาว
อ๋อเหรอ
เพิ่นมีตัวเดียวเด้ย่ำเมื่อวานนี่ซักบ่ได้ใส่ดอก
พระบ่หนาวดอก
ซื้อมาให้
พระว่าหนาวดอกว่าจะ
พระมีคาถา
เพิ่นว่าพระก็คนได้แล้ว
พระจะได้สิหนาว
พระมีคาถาพระไม่หนาว
เพิ่นว่าถามเพิ่นว่าพระก็หนาวอยู่ดอก
เอามาจุ่มผิงไฟแม่
พระก็คนได้แล้วเหรอ
จะได้ ภาพเห็นไหม
อ้าวมานางจุ่มมาอ้อมเตานี่จะคิดถ่าย
จะได้ภาพเห็นไหม
อ้าวหอนแล้วนี่ควนขึ้นแล้ว
เอาจุ้มจุ้มจุ้มเร็ว
จุ่มจุ่มจุ่ม
เอาจุ้มกันจุ้มกันเร็ว
โชว์จับไฟแล้ว
โอ้ได้การเลยมื้อนี้มีหิว
โชว์จับไฟคนละ10 วินาที
จ้าพุ่นน่ะมือจน
เออ
บ้าจะพอนพูดขึ้นพูดขึ้นละบาด
แดง เย็นบ่เย็นก็ได้
เออ
นี่อ้าวเจ๊
อุ้ย
ตกปัน
เอาแม่
ไฟปูแล้ว
จับหูกันของข้างหนึ่ง
ปู ฟานแล้ว
ถ้ากลับได้กันก็สิว่าเติมนึงอยู่ฮะ
บ่ ป้า จับหูกันของข้างหนึ่งจับหูกลางข้างหนึ่ง
กระจายซุปเปอร์ชงกาแฟ
นั่นเด้ขานั่น
แต่น้ำมันเฮียเบิด ไม่ก็มีอยู่
เลยนั่นเด้
เอาเดือนแล้วเหรอ
เดือด
บาด
โอ้
แล้ว
เดือดแล้วเนาะมันปูนแหละ
ประเด็นละปูนปูนละหมดอ่ะ
ยิ่งกว่าอะไร
เบิ่งไฟเนี่ย
เอาไปได้กินกาแฟน้ำไข่บ่เนี่ย
ไม่มีโอวัลติน
เราเนี่ยไม่ธรรมดานะไปได้บ้านก็ใส่ผ้าเดี๋ยวก็ไหม้
ไม่มีโกโก้
แล้วมันสิใหม่เพื่อ
แล้ว
เมื่อวานมันคืนหน่อยบ่ได้ใส่หลาย
วันนี้พกฟืนมาจาก
ผู้เหลือมาจากวังหมดแล้วฟื้นมาจากวังหมดเลยนะธรรมดาที่ไหนอ่ะ
วังเยี่ยมด้วย ขนฟืนใส่รถกระบะมาจากวังเยี่ยมด้วย
เอาก็ต้องให้เพิ่นเอามา
เพิ่นทำธุรกิจมืดอยู่
เออเพิ่นทำธุรกิจมืออยู่เนาะ
สองผัวเมียมันทำธุรกิจมืดมันเอาฟื้น
<laughs> นี่
มา
ฟืนนะฮะคนมาด้วยนะครับ
เมื่อวานว่าสิไปเอาน้ำเต็มบ้าน
โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ
อ้าวเหลือ
อ้าวจุดรั้วแล้วทีนี้โน่นมันก็
กอไผ่แล้ว
อ้าว
กอไผ
มาแล้วพญเสือเผาวัด
อ้าวลูกเสืออ้าวจะเด้อนั่นน่ะ
ถ้าไฟไม่ว่าจะจับลูกเสือลงน้ำเด้อ
ว่ามันกระเป๋าของหัน
บ่ได้แม่เรากินน้ำมาดับไฟสิ คุณนะ บ่ได้ย่างกอไผ่
ต้องกินกาแฟ
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้
ไปหาสืบเด็ดนะ
ไปก็มาอยู่
เจ้าสิไปเช็ครถบ่
สี่
ไปเช็คไอ้เฮ็ดไปให้แล้วมือเข้าไปป่ะ มือขึ้นหา
หายไปเนาะ
ให้พวกไปเฮ็ดไปแล้วกัน
เฮ็ดไปมาแล้วเขาก็เฮ็ดตั้งแล้วก็พ่นพร้อมกันเลยนะคนละขวดคนละขวดนั่นน่ะ